ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ รู้ไหมทำไมผมถึงวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ เพราะไม่อยากให้คนจนถูกรังแก ผมเลยปกป้อง ผมปกป้องและคิดวิเคราะห์ทุกเคสจนกว่าจับคนร้ายได้ ที่ผ่านมาก็ขยี้แทบทุกเคส ผ่านไปได้ด้วยดีหมด ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่กินง่ายอยู่ง่าย เข้ากับคนทุกคนได้ง่าย บทเรียนประสบการณ์ชีวิตจะได้มีสีสัน ชีวิตเราจะได้ไม่ต้องจืดชืด สีสันรสชาติประสบการณ์ชีวิต รู้ไหมทำไมผมต้องมาวิเคราะห์คดีเคสต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ ผมอยากหาประสบการณ์อยากหาความรู้ โดยการวิเคราะห์ เหตุการณ์ต่างๆ เช่น จับพิรุธการพูด การออกสื่อ การตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ ตอนนี้ผมได้ drop เรียนไว้ เนื่องจากไม่สบาย เป็นภูมิแพ้ และทำให้ผมร่วง เพราะว่า แพ้สารเคมี ยาย้อมผม ผมเป็นคนที่ภูมิต้านทานต่ำ มันทำให้แพ้สารเคมีง่าย ต้องลงไปหาหมอศิริราช 1 เดือนต่อครั้ง เพราะผมมีความฝัน ตอนนี้ก็ได้สมัครกศน.ไว้ จบมาจะไปต่อปริญญาตรีรามคำแหง เหมือนพี่สาวนิติศาสตร์ ผมจะได้เป็นทนาย ช่วยเหลือว่าความสู้คดี ให้กับคนที่เขาจน เขาลำบาก ไม่มีเงินต่อสู้ โดนรังแก จากคนมีเงินจ้างทนาย ผมจะได้ไปสู้คดีให้หลายๆคนที่ตกเป็นแพะ ลำบาก ไม่มีเงินจ้างทนายเก่งๆ ตอนนี้ผมก็เลยต้องหาประสบการณ์ไว้ครับ เรียนรู้สิ่งที่พลาด ถือว่าเป็นบทเรียนของเรา หาประสบการณ์ชีวิต นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ ทุกคนต้องมีพลาดบ้าง จะได้แข็งแกร่งมากขึ้น โตมาจะไม่ปล่อยให้คนจนต้องตกเป็นแพะ ครอบครัวผมเหรอ แม่เป็นคนธรรมดา แต่ไม่ขอบอกพ่อทำงานอะไร สิทธิส่วนตัว เรื่องส่วนตัว อันนี้ สอนให้ผมช่วยเหลือคน และอยากให้ผมเป็นทนาย จะได้ช่วยคนที่ตกเป็นแพะยากจน ไม่มีเงินต่อสู้คดี ตอนนี้ก็ถือว่าหาประสบการณ์สีสันของชีวิตไปด้วย มันคือรสชาติสีสันของชีวิต คือการมีประสบการณ์ นักรบย่อมมีบาดแผล ถ้าไม่มีสีสันของชีวิตก็จืดชืด ไม่มันสิครับ ผมเป็นคนที่ชอบท้าทาย อะไรมันๆ ถ้า ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีรสชาติของชีวิต คนเรา ก็ไม่สนุกสิครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยนะครับ ได้สอบถามแม่ชมพู่ดังนี้ครับ ได้ฟังเพลงไหม อยากเป็นป้าแต๋น แม่ชมพู่ตอบว่าไม่ค่ะ แม่ไม่อยากเป็นค่ะ เต่างอยจริงๆน้องชอบนะ ตอนน้องหัดพูดน่ะ น้องจะร้องเพลงเต่างอยน่ะ ตอนนี้น้องไปแล้ว ส่วนแม่น่ะไม่ฟังเลย พ่ออนามัยนะครับบอกว่าไตเติ้ลขึ้นมาก็ไปเลย แม่สาวิตรีนะครับ พูดว่าเคยไปซื้อกับข้าว แม่ค้าถามว่า แม่ชมพู่ใช่ไหม ดังมากเลยนะ อยากเป็นป้าแต๋นน่ะตำส้มตำไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย คำถามถัดมา พี่น้องไม่คุยกันเหรอ สาวิตรีตอบว่าจริงๆแล้ว แม่มาขายของที่บ้านยายนะคะ ลูกทุกคนนะมีสิทธิ์มาบ้านยาย แต่ก็ไม่เคยเจอเลย คำถามถัดมา ตอนนี้ในหมู่บ้านเป็นยังไง สื่อยังอยู่ไหม สาวิตรีตอบว่าประมาณ 80% เริ่มเข้าสู่ภาวะสงบสุขเหมือนเดิม ตอนนี้เริ่มเงียบ คำถามถัดมา ส่วนหนึ่งชีวิตของเรา และลุงพลทำให้มีประเด็นเกิดขึ้น เป็นเพราะสื่อปั่นหรือเปล่า สาวิตรีตอบว่าส่วนมากสื่อหลักนะไม่ค่อยปั่น แต่จะเป็นเพจต่างๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านและยูทูบเบอร์ เขาจะปั่น ไม่เคยมาสัมภาษณ์เรา ไม่เคยรู้จักกัน แต่เพจนะออกทุกวันเลย คำถามถัดมา อย่างนี้จะไปตามเขายังไง ทนายตอบว่าจริงๆตำรวจนะตามได้ แต่ตำรวจนะเอาจริงหรือเปล่า ตำรวจไทยจริงๆแล้วเก่ง แต่จะทำอะไรหรือไม่ โซเชียลด่าตำรวจเยอะ ตำรวจก็ต้องวางเฉย หรือไม่ก็อาจรวบรวมไปเรื่อยๆ จริงๆนะตำรวจไทยนะเก่งมาก คำถามถัดมาคดีนี้สุดท้ายมีโอกาส หายไปกับสายลมไหม ทนายตอบว่า เคยประชุมในคณะกรรมาธิการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม จับตาดูเรื่องนี้ เชื่อว่าอาจจะมีข่าวดี ยังไงแล้วน่ะ พ่อแม่สบายใจได้เลยว่าตำรวจไทยเก่ง เพียงแต่ ยังไม่เป็นข่าวอาจรอให้สถานการณ์ม็อบเบาหรือเปล่า เชื่อว่ามีข่าวดี สาวิตรีตอบว่าเชื่อมั่นเหมือนกัน เราต้องมีความหวัง พ่ออนามัยตอบว่าเชื่อทุกวัน คำถามถัดมาพยานมีไหมแม่สาวิตรีตอบว่ามีค่ะ ทนายพูดว่า สัญญาณมือถือเขามีนะ ใครที่เคยให้คำให้การต่างๆความจริงก็คือความจริงมัดกันด้วยวิทยาศาสตร์คดีนี้ จากการคุยกับตำรวจเขาได้สัญญาณมือถือที่บุคคลหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์สื่อแต่ละแห่งแต่ละแห่งใครปกปิดหรือไม่อย่างไรรอฟังจากตำรวจครับ คำถามถัดมาแม่ยืนยัน3คนนี้ ที่ด่าแม่น่ะเอาแน่ไม่มีการยอมใช่ไหมสาวิตรีตอบว่าค่ะไม่ยอมค่ะอีกหลายๆคนด้วยจะกลับไปดู น้าแตตอบว่าส่วนหนึ่งจะแจ้งเยอะมาก แม่พูดว่า ของแม่มี 5,000 คนน้าแตตอบว่าทักแชทขู่ฆ่าก็มีครับ ตามเก็บรูปไว้หมดแล้วทนายตอบว่า ต้องให้ตำรวจตรวจสอบว่าตัวจริงหรือเปล่า คำถามถัดมาอยากฝากบอกอะไรถึงฆาตกรที่ฆ่าน้องสาวิตรีตอบว่า ถ้าแม่เป็นผู้บริสุทธิ์แม่ยังทุกข์ได้ขนาดนี้ถ้าเขาปกปิดอะไรก็ทุกข์กว่าแม่ร้อยเท่า มอบตัวเถอะคดีจะได้ไม่ยืดยาว ผ่อนหนักเป็นเบาได้ ขอบคุณตำรวจที่ทำคดี ด้วยดีเสมอมา คำถามสุดท้าย เท่าที่ทราบตำรวจมีหลักฐานเชื่อมโยงคนฆ่าแล้วใช่ไหมทนายตอบว่าครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางรายการโหนกระแสคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์พ่อแม่น้องชมพู่และน้าแตนะครับ โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้สอบถามว่า7 เดือนผ่านไปเชื่อไหมทุกอย่างเหมือนถูกลืมไปหมดแล้วเด็กคนหนึ่งที่เสียชีวิตยังจับไม่ได้แม่น้องชมพู่นะครับหรือว่าสาวิตรีก็ตอบว่า ก็กังวลเรื่องของเวลาที่ยืดยาว ตอนแรกคิดว่าไม่เกิน7วันไม่เกิน1เดือน2เดือน3เดือนแต่นี่ก็นานแล้ว7เดือนแล้ว คำถามถัดมาเขาจะเอาแม่พ่อน้าแตเข้าเครื่องจับเท็จใช่หรือไม่ สาวิตรีตอบว่าเคยทราบค่ะ รู้ตัวมานานแล้วเรายินดีร่วมมือทุกอย่างให้คดีคืบหน้าพ่อน้องชมพู่ก็ตอบว่ายินดีน้าแตก็ตอบว่ายินดี ทนายความนะครับพูดขึ้นมาว่า ในกระบวนการยุติธรรมมีเรื่องความน่าเชื่อถือ หลายคดีที่เข้าเครื่องจับเท็จแล้วศาลพิพากษายกฟ้องก็มี คำถามนะครับจากพี่หนุ่มถามว่าถ้ามีหลักฐานบางอย่างที่ตำรวจรู้และมีความเชื่อมโยงถึงบุคคลคนหนึ่งสามารถเอาไปลิงก์กันได้หรือไม่ใช่หรือไม่ทนาย ทนายตอบว่า ผมว่ามีประโยชน์ในกระบวนการพิจารณาของไทยตำรวจมีหน้าที่รวบรวมวัตถุพยานหลักฐานต่างๆเพื่อให้เห็นว่าเหตุจูงใจในการกระทำความผิด ให้สืบจนปราศจากข้อสงสัยมีประโยชน์นะ และเห็นว่าทางพ่อแม่ตัวน้าแต่ส่วนหนึ่งน่ะสิ้นสงสัยแล้ว ทีนี้สังคมก็สงสัยจะเป็นใคร พ่อแม่ก็ยินดี สาวิตรีก็พูดว่า เราพร้อมพิสูจน์ตัวเอง คุณหนุ่มกรรชัยถามว่าเจอลุงพลไหม สาวิตรีตอบว่าเจอในโซเชียล พ่ออนามัยตอบว่าเจอเขาขับรถผ่านหน้าบ้าน สาวิตรีตอบว่าต่างคนต่างอยู่ น้าแต่ตอบว่าเจอในโลกออนไลน์ คำถามถัดมาจากหนุ่มกรรชัย ไม่มีโอกาสคืนดีเหรอ สาวิตรีตอบว่า ตอบชัดเจนว่ายังค่ะ คำถามถัดมาจากพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ ปัญหาดอกแรกเลยนะ ไม่ทำให้มองหน้ากันไม่ติด เพราะแม่สงสัยลุงพลหรือเปล่า สาวิตรีตอบว่าอันดับแรกที่ลุงพลมาโหนกระแสครั้งแรก แล้วบอกว่าไปสงสัยคนอยู่ข้างบ้านแม่ สงสัยแอม แม่เด็กที่อยู่ข้างบ้านแม่ แม่ก็เลยไปตำหนิว่าลุงพล ลุงพูดอย่างนี้เดี๋ยวลุงกับป้า พ่อแม่แอมน่ะ เขาจะไม่พอใจเอานะ จะมาด่าเอา เพราะลุงน่ะอ้างว่าแม่เด็กสงสัย และเขาก็ไม่พอใจ แล้วก็เลยตามเลย แต่แม่น่ะ ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ทะเลาะกับลุงพล คำถามถัดมาดอกที่2แม่สงสัยตัวลุงพลด้วยใช่ไหม สาวิตรีตอบว่าหลังจากนั้นน่ะเดือนหนึ่งก็เป็นประเด็นเลย คำถามถัดมาน้าแต่มีปัญหากับลุงพลตลอด น้าแต่บอกลุงพลน่ะแค้นครอบครัวใช่หรือไม่น้าแต่ตอบว่ามีปัญหากันมานานที่จริงเป็นเรื่องที่ผ่านมาเป็นปีแล้วเรื่องการทำธุรกิจแต่ประเด็นคือผมอยู่นาไม่ค่อยได้พูดคุยกับใคร